โอ้
โอ้
ยังสวยเลยอ่ะ
เขาบอกว่าอันนี้คือเก๊กฮวยเหลือง
คนสวยก็ต้องคู่กับดอกไม้สวยป่ะวะ
วัตถุดิบ
ดิบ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 
สวัสดีค่ะเจ๊กุ๊กเองจ้ะ
สวัสดีค่ะ ป๊อปค่ะ แววค่ะ และนี่คือรายการวัตถุดิบ
วัตถุดิบ วันนี้แต่งตัวสวยปะล่ะ
น่ารักปะล่ะ
เราก็ต้องมาหาอะไรที่มันสวยๆเนาะ
เป็นเจ้าของ
อะไรดอกไม้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้าก็เป็นคนเก๋ไง
ช่วงเนี้ยเขามี
อะไร
ดอกไม้ชนิดหนึ่งที่นำมาทำเป็นเครื่องดื่มได้ พอดื่มไปแล้วเนี่ยทำให้เราสดชื่น
อืม
ใจเย็นลง มันคือดอกเก๊กฮวย
อ๋อ
เคยกินป่ะตอนเด็กๆ แต่ก็เคยเห็นแต่น้ำในแก้วไง ไม่เคยเห็นต้น วันนี้เลยพามาเลย ขึ้นเขาเลย
แล้วทำอะไรกินทำน้ำ
ก็ต้องเป็นน้ำเก๊กฮวยทำไมมึงจะไปผัดกะเพรา
อืม
เอ้าเผื่อเขามีไง
มาเผื่อมันมีวิธีอื่นแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูที่สวนกันเลย เดินไปอีกนิดเดียว3 กิโล
โอ้โหไปคนเดียว
แต่จะบอกว่าที่เนี่ยปกติแล้วอ่ะเขาใช้เก๊กฮวยขาว
อ๋อ
ดอกสีขาวและ
แล้วมันมีกี่สี
ตอนนี้เขามี2สีแล้ว
สีอะไร
สี
สีเหลืองกับสีขาวมีสองสี
เหลือง ตอนนี้มีเดี๋ยวเราจะเก็บทั้งขาวทั้งเหลืองในตะกร้าเดียวกันเลย
เอาอีกแล้วนะ เฮ้ยอันนี้กูว่าตั้งใจอันนี้
หยุดเก็บเก๊กฮวยมาชกมวยกันก่อนไหม
โอ้โห ยังสวยเลยอ่ะ
เขาบอกว่าอันนี้คือเก๊กฮวยเหลืองที่เพิ่งมีมาเมื่อไม่กี่ปีนี้เองเขาให้เด็ดเน่เด็ดดอก
แล้วต้องเก็บยังไง
ดูดอกมันยังไง
บานๆ ดอกบานๆแบบนี้ เก็บแค่ดอก แต่สีเหลืองเขาจะเอาไปตากแดด มันจะมีแปรงสีขาวด้วย
อ๋อ
แล้วเราต้องเก็บสีเหลือง
เราจะใช้เวลาเก็บแค่สีเหลืองส่วนสีขาวอะพี่เขาเก็บไว้ให้แล้ว ส่วนมากตอนนี้ทุกคนจะไม่เคยเห็นเก๊กฮวยดอกสีเหลือง เพราะตามท้องตลาดเขาจะใช้สีขาว
อ๋อที่เรากินนี่คือสีขาว
ใช่เขาต้องไปนึ่งไงสีดอกมันเลยเปลี่ยนสีเป็นเหมือนออกเหลืองๆเราก็เลยเข้าใจว่าดอกเก๊กฮวยต้องเหลือง ให้พี่เอกที่เป็นเจ้าของสวนเขามาอธิบายให้เราเข้าใจดีกว่า สวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้คือพี่เอกนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของสวนดอกเก๊กฮวยสีเหลืองสีขาวที่เราอยู่
เจ้าของสวน
เดิมแล้วอ่ะส่วนตัวเจ๊เองเคยเห็นแต่สีขาว เพิ่งมาเห็นที่เนี่ยครั้งแรกเลยก็คือสีเหลือง สีเหลืองนี่เป็นพันธุ์อะไรอะคะเขามีชื่อ
เป็นเขาเรียกพันธุ์สีเหลือง
พันธุ์สี
ก็
อ๋อก็
เหลือง
คือเรียกพันธุ์สีเหลือง
คือเรียกตาม
ตามสีของมันเลย
เลยใช่ไหมคะ อ๋อ ต้นเก๊กฮวยเนี่ยพี่ซื้อเป็นเมล็ดมาหรือว่าเป็นต้นกล้ามาคะ
ปลูกเป็นต้นต้น
อ๋อเป็นก้าเป็นต้น
ต้นไป ถ้าหมดฤดูมันก็ตัดแล้วมันจะออกหน่อมาใหม่ ถ้าจะปลูกรอบต่อไปก็คือเอาต้นหน่อไปไปปลูกที่ใหม่ เหมือนกับว่าไปพักอนุบาลอะไรนะแล้วก็
อ๋อเหมือน
อ๋อ
ถ้าจะปลูกที่เก่าก็ต้องมาพรวนดินแล้วก็ปลูก
อนุบาล
แล้วกี่เดือนนะคะถึงได้เก็บ
จะประมาณ2-3 เดือน
ดอกมันจะบานทุกวันบานเรื่อยๆ
บานขึ้นเรื่อยๆ
คือเป็นรุ่นๆไป
แล้วรสชาติดอกสีเหลืองกับสีขาวต่างกันไหมคะ
สีเหลืองน่าจะดีกว่า สีเหลืองดอกจะบานเล็ก แต่ว่าเอามาเปรียบเทียบกันอะเกสรสีเหลืองจะโตกว่าเกสรสีขาว
อ๋ออ๋อคืออ๋อ
แต่สีขาวอะ
ดอก
ดอกใหญ่แต่ว่า
ดอกบานกว่า
ราคาสีเหลืองจะแพงกว่าเดี๋ยวลองเก็บดูก็ได้สีเหลืองจะเก็บช้า
เพราะดอกมันเล็กเนาะดอกมันเล็กมาก
เลือกดอกบานๆแล้วก็เด็ด
บานๆก็คือเด็ดเลย
เด็ดพลิกมาเลย จริงๆถ้าจะให้เร็วอะ มือเรามีสองมือใช่ไหมตาเรามีสองตาอ๋ออันนี้มีสี่
เป็น อ๋อ
แล้วก็แยกตาหนึ่งตาต่อหนึ่งมือ
ตาเล่แล้ว
ตาเล่ข้างนี้เลย
ป๊อปแล้วสมมุติว่ามีดอกไม้ซ้ายกับขวาอยู่ห่างกันประมาณ2 เมตรอะ
เก็บนี่เสร็จมึงลงไปตัดแว่นเลยนะ
วิธีการเก็บก็มีแค่นี้ที่สำคัญก็เก็บให้เร็ว
อ๋อ
ลันลันลาลาลันลันลาลันลันลาลาลันลันลาลันลันลาลาลันลันลาลันลันลาลันลาลันลาพึ่งบินมาดอกไม้ดีใจพึ่งบินไปแล้วก็บินมาดูดน้ำหวานของเรากลับไปสร้างรวงรังให้ครอบครัวเธอยินดีเสมอ ดอกไม้ยินดี
ใช้เวลา10 นาทีแล้วเราก็เอาไปชั่งกิโลกันว่าใครได้มากสุดใครมากสุดก็ชนะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ไป
ไปค่ะพร้อมค่ะ
5 4 3เริ่มไปเลย
เริ่มตรงนี้เลยเหรอ ขอลองนี้ คนสวยก็ต้องคู่กับดอกไม้สวยป่ะวะ
ทุกคน ดอกบานหอมมากสวยมากนี่ เห็นไหมน่ารักไหมล่ะ
อุ้ยหูตรงนี้สวย
น่ารักไหมล่ะ
จริงดอกไม้สวยมาก
อ้าวจะไม่เก็บแล้วนะดอกไม้นะจะฟันตากล้องแล้ว
ไม่เจ๊สวยด้วย
น่ารักจะทำกับข้าวให้กินวันนี้
โอ้ถึงเวลามันบานมันจะบานแบบเต็มแล้วแบบสวยมากเลยเนี่ยไงดอกตูมๆแบบที่มันยังไม่บานอะแบบถ้ามันบานพร้อมกันนะมันแบบ
เนี่ยดูดิเต็ม
ต้องสวยแน่เลย
พี่เขาบอกกิโลละเท่าไหร่นะเก๊กฮวย
1,200
ส่วนเนี้ยมันเป็นอะไรนะเป็นออร์แกนิก
ใช่สีเหลืองแบบของเขาแบบเจ้าแรกๆเลยมั้งเนาะ
โอ้แม่ก็ใช้เวลากี่นาทีคะกว่าจะเต็มตะกร้าเนี่ยประมาณ ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าสีขาวนะคะแต่ถ้าสีเหลืองอะถ้าเต็มตะกร้าเนี่ยใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง
ถ้าแบบเซียนๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าคนเก็บเก่งๆอ่ะคือจะได้ประมาณ10 ตะกร้า
ต่อวัน
ต้นหนึ่งนี่ไม่ต้องไปไหนแล้วนะทุกคนจริงแหละเขาบอกว่าเด็ดตอนเช้าแล้วมันจะกรอบตอนนี้
มันเหนียวกว่าเหรอ
มันเหนียวกว่าจริงๆแหละทุกคนเขาให้สอดนิ้วเข้าไปอย่างนี้นะ
ครับผม
แล้วเขาก็ให้ บิอย่างนี้ แม้ก้านมันจะไม่ติดมาแนะนำให้มาเช้านะร้อนมากตื่นตี 4ได้ยิ่งดี
นี่ ดอกอย่างบานเลยดอกมันสวยมากเลยอะ ดอกสีเหลือง
ของจังหวัด
นี่ อันนี้
อันนี้คืออะไร
แบบว่าเหมือนว่ามันเป็นขวดน้ำแล้วเขาก็จะมีปิดฝาไว้แล้วเขาก็จะเจาะรูที่ฝา เพราะว่าให้น้ำมันค่อยๆไหลไปที่ต้นไม้โดยที่แบบไม่ต้องลดอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาก็เข้าใจคิดว่ะ
เขาบอกว่าตานี้ไปทางนี้ตานี้ไปทางนี้ เจ๊ก็จะไปเอง ไม่รู้ว่าเขาได้เยอะหรือยัง เรามารวมหัวกันไหม
ทำไม
เรามารวมหัวกันไหม แกล้งมันอีก EP
ทำไมนะ
เขาไม่ได้ตั้งกติกา
แววขอหน่อย มีน้ำใจ
เอาไป
อ้อมมาช่วยพี่แววเก็บอ้อมมาช่วยพี่แววเก็บเดี๋ยวพี่แววแพ้
ไอ้กุ๊กเอาของหนูไหม
ไม่รู้หน้าที่เลยเก็บก็ไม่ได้
ไม่ได้ขี้โกง
มันไม่ได้อยู่ในกฎกติกา
แล้วเราคิดว่าวันนี้จะชนะไหม
แพ้ไป EP นึงแล้วนะต้องชนะสิคือต้นหนึ่งมันก็เก็บได้เยอะนะ
แต่ว่ากว่าจะได้กิโล
แต่มันต้องไปตากแห้งอะไรอีกโอ๊ยครึ่งตะกร้าแล้วเว้ย
ลันลันลาลาลันลันลาลันลันลาลาลันลันลาลันลันลาลาลันลันลาลันลันลาลันลาลันลา
โอ๊ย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 ตอนนี้โอ๊ยโอ๊ย
เป็นไรคะ
มด โอ้โหว่าจะไปประกวดเทพีอยู่เหมือนกัน
เทพีเลยเก๊กฮวย
เทพีเก๊กฮวยเก๊กฮวย
เจ๊กุ๊กชอบกินน้ำแบบสีแบบเก๊กฮวยปะ
ชอบเจ๊ชอบมากเป็นน้ำที่ขาดไม่ได้วันวันหนึ่งกินแล้วชื่นใจ
เย็นเจี๊ยบ
หวัดเวิร์ดนี่หายเลยนะ
เก๊กฮวยนะ
ทำไมฟังมามันไม่
เก๊กฮวย
เก๊กฮวยจริง
นี่ข้างๆข้างหลังป๊อปนี่ก็เป็นสีขาวหูสีขาวกำลังฟูเลยอ่ะ น่ะดูดิ
10 9 3 3 2 6 3 9 3 4
10 2
3 5 15 3 6 18 3 7 21
เดี๋ยว
3
มึงไม่ร้อนกันหรือไง
2 1หมดเวลา
ค่ะ
โอเคหลังจากที่แข่งกันเสร็จแล้วเราก็ต้องมา ดูว่าใครจะแพ้ชนะจากกิโลน้ำหนักใช่ไหมที่เราคุยกันตอนแรก
ใช่ค่ะ
เจ๊กุ๊กชั่งก่อนเลยครับ และของเจ๊กุ๊ก
4 ขีดครึ่ง
450 กรัม
ของแวว
ของแวว 428 เดี๋ยวนะแววดีใจเหรอ
ดีใจเกินสี่
เมื่อกี้น้อยกว่ากุ๊กนะ
ดีใจ
แล้วป๊อปทำไมไม่ดีใจ
ป๊อปยังไม่ทันช่าง
ทำไมป๊อปไม่ดีใจกับเพื่อนอ่ะต่อไปตาป๊อปเอาตั้งเลย
มือ
ของป๊อป เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ของป๊อป450
เอาแล้ว
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ของป๊อป403หายไฟหน่อยหายไฟดีใจ บทลงโทษของเรานะครับ วันนี้เรามาเด็ดดอกไม้กันใช่ไหมบทลงโทษของเราก็จะให้มาเด็ดเหมือนกัน เลือกเอาว่าจะเด็ดอะไรของป๊อปเลือกได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นขน
จะเป็นผม จะเป็นขนจมูก ขนคิ้ว
ดึงได้หมดเลยถ้าเลือกคนละอย่างผมไหมผม
ผมยิ่งน้อยอยู่นะ
อ่ะเจเอาขนตา
โอ้โห โคตรโหด
แววก่อนนะ
ผม เอาหน้าหลังข้าง
เอาบริเวณเนี้ย
โอ้โหตรงนั้นเจ็บ
โคตรเจ็บ
พี่กุ๊กยังไม่ได้
ไม่ได้แค่ทำท่าเฉยๆเอาแต่ขนอ่อนๆแล้วเอากระจุกนึงเลยให้มันขาวก็ขาวเท่ากัน
สอง
โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บจริงเลยโอ้ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บมันปลอมว่ะ
เจ็บ
เจ๊กุ๊กเปลี่ยนเป็นขนจมูกไหม
ขนจมูกมันไม่มี
มี
ว่ามันโคตรยั่วเลยว่ะมันเหมือนแบบ
ขยงมือ
ขี้มูกบานเลยเนี่ย
ขนตาไม่แหละ
ขนตาค่ะ
เกลียดว่ะ
ขนคิ้วไม่ได้หรอ
ขนตา
ขนตาไม่แหละ
แหนบไม่เจ็บขนคิ้วไม่เจ็บต้องขนตา
อุ้ย
เป็นแถบ
โอ้ พี่ป๊อปพี่ป๊อปพี่ป๊อป
ก็มันบอกว่ามันเขียนได้
อุ้ย แหว่งแหว่งจริง
รู้จักวิธีการเก็บแล้วโดนทำโทษกันแล้วต่อไปเป็นการไปชงน้ำเก๊กฮวยกันเนาะว่าผลิตยังไงคือเห็นแต่ตอนที่เป็นน้ำแล้วแล้วก็เห็นแต่ตอนที่แห้งแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าดอกเก๊กฮวยสีเหลืองอ่ะเขาบอกว่าต้องไปตากแดด แต่ว่าเราอ่ะจะใช้ดอกเก๊กฮวยสีขาวในการทำน้ำเก๊กฮวยนะคะ เดี๋ยวไปดูกรรมวิธีการทำน้ำเลยดีกว่าเนาะ
ใช่
อยู่ตรงนี้ไม่ได้
ไม่ก็พอดีเลยไงเพราะว่าเราแบบเสียเหงื่อไงกระหาย
ดีกว่าค่ะ ทุกคนไป
ลันลันลาลาลันลันลาลันลันลาลาลันลันลาลันลันลาลาลันลันลาลันลันลาลันลาลันลาพึ่งบินมาดอกไม้ดีใจพึ่งบินไปแล้วก็บินมาดูดน้ำหวานของเรากลับไปสร้างรวงรังให้ครอบครัวเธอยินดีเสมอ ดอกไม้ยินดี
ตอนนี้เราก็ถึงโรงเรือนที่เขาใช้ทำไอ้ดอกเก๊กฮวยอบแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เจ้าของสวนหรือคุณย่าเนี่ยกำลังทำอยู่ แม่บอกอันนี้เป็น ตู้อบเดี๋ยวดูกันพร้อมกันเพราะเจ๊ก็ไม่รู้นึกว่าเสื้อผ้า ตกใจเลยอันนี้คือ ดอกเก๊กฮวยที่เก็บมาแล้วเขาก็เอาไปนึ่งก่อนใช่ไหมแม่ก่อนที่จะมาตากแบบนี้พอนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย แม่เขาจะเอามาอบในเตา
เอามาทำเป็นแผ่นก่อนแล้วก็มาวาง
นี่จ้ะทุกคน
ร้อนนะครับ
เนี่ย
โอ้
แล้วก็ใช้ความร้อน
ไอ้ ต้นไม้ที่แห้งๆที่เขาตัดมา
มันก็เหมือนเป็นห้องอบไงแบบว่าค่วามร้อนมันก็จะอยู่ในห้องอะไรอย่างงี้ไง
ใช
ทีนี้เราต้องอบกี่วันคะแม่ถึงใช้ได้
ก็แล้วแต่2-3วันน่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วแต่ดูให้มันแห้งใช่ไหมคะดูให้ดอกเก๊กฮวย
จ้ะให้มันแห้งสนิท
อันนี้ใช่ไหมแม่ซึ้งที่ใช้นึ่ง
จ้ะจ้ะ แม่ก็ทำอย่างนี้
ก็ใส่
เนี่ยเขย่าเขย่านี่
อ๋อ ใส่ซึ้งพร้อมที่จะไปนึ่งแล้วแต่ดูดิกว่าเขาจะได้เขาต้องมาจัดให้มันดูสวยงามเพราะว่าเวลานึ่งแห้งเสร็จแล้วมันก็จะมองเป็นแผ่นนะมันก็จะเห็นเป็นรูปดอกไม้ซึ่งก็ดูสวยงามเนาะตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะทุกคน แม่บอกว่าให้เอาซึ้งมาตั้งได้แล้ววางลงไปเลยนะแม่ ระหว่างที่รอตัวนี้สุกเราไปตากแดดของดอกเก๊กฮวยสีเหลืองกันดีกว่าวิธีการตากก็คือเขาบอกให้เทลงไปเลย โอ้มันเยอะเหมือนกันเนาะตะกร้าหนึ่งอันนี้คือดอกที่เราเก็บเมื่อเช้าก็คือเก็บยอดๆมาเลยนะคะแม่บอกว่าถ้าเอาดอกสีเหลืองไปนึ่งมันจะเหมือนเป็นดอกที่ช้ำอ่ะไม่สวยอ่ะแม่เขาก็เลยเอามาตากแดดโดนความร้อนของแดดแล้วอ่ะยุบตัวลงไปแต่ว่าสีก็ยังคงความเหลืองสวยอยู่
แม่จะทำอะไรครับ
เขาเรียกอะไรอะโกกหรือว่าคว่ำ
โอเค
โกกก็ได้คว่ำก็ได้
โกกก็ได้เนาะจ้า
อืม
ทีนี้ถึงตาเจ๊แล้ว1 2 3
โบ๊ะโบ๊ะ กระจายเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำใหม่ไม่เป็นไร
เห็นไหมเสร็จแล้วค่ะเรานึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าตู้อบ ก็จะดันเข้าไปแล้วนี้เขาก็จะปิดประตูมาแม่จะต้องมาเปิดดู
หรือดูพรุ่งนี้ทีเดียวค่ะ
ว่า
พรุ่งนี้
ไปเดี๋ยวเราไปชิมน้ำที่ทางสวนเขาทำไว้ก็จะมีน้ำเก๊กฮวยที่มีทั้งเก๊กฮวยสีเหลืองแล้วก็เก๊กฮวยดอกสีขาวสองรสชาติว่าจะมีความแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปชิมแล้วเราจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าสีไหนอร่อยสุดเนาะไป
สีขาว สี
ไป
ค่ะไปค่ะ
จ้า
ถึงเวลาชิมค่ะ
เราก็แบบเอาที่เขาต้มมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นี่เป็นแบรนด์ของเขาเลย
เออใช่
อันนี้คือน้ำเก๊กฮวยดอกสีขาว อันนี้เป็นการชงจากกานะคะ คือไม่ได้ใส่น้ำตาลเลย ส่วนในแก้วนี้จะเป็นดอกสีเหลือง อันนี้คือเขาต้ม เดี๋ยวเราชิมเลยดีกว่าว่า
ค่ะ
มันมีความหอมแตกต่างกันขนาดไหนดมก่อน
อ่า ชิมกันแล้ว สีขาวจะมีกลิ่นน้อยกว่าสีเหลืองหนูว่ามันก็คล้ายๆ feel ชา feel ชาแต่คือกลิ่น
คนกินชามันก็ต้องจืด
กลิ่นมีกลิ่นของเก๊กฮวย
กลิ่นเก๊กฮวยแต่ว่าหนูว่าก็โอเคนะสำหรับแบบกินชาเก๊กฮวยแบบไม่ใส่น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย
ๆ
ประโยชน์เยอะมากนะสำหรับดอกเก๊กฮวย
เออ ใช่
ไหนไหนลอง
เนี่ยชอบ
หอมแบบนุ่มๆอ่ะแต่อร่อยหนูชอบเหมือนกันหนูก็ชอบ
แต่ชอบแบบเนี้ย
เดี๋ยวชิมบ้าง ความหอมของดอกเก๊กฮวยคือขึ้นจมูกเลยพอเราทานตอนที่มันยังอุ่นอยู่เนี่ยกลิ่นเก๊กฮวยก็ตีขึ้นจมูกแล้วความอุ่นของน้ำอ่ะมันลงคอมันก็เหมือนกับดับกระหาย
มันมีประโยชน์นะ
มีความเย็น นิดๆอ่ะอุ่นเย็นเดี๋ยวมาชิมสีเหลืองเชียด
แก้ร้อนในกระหายน้ำ อาเชียด
พอคือมันแตกต่างกันตรงที่กรรมวิธีอันนี้ต้มเขาจะใส่ความหวานลงไปไงถ้าให้เลือกนะส่วนตัวเลยชอบแบบชงเพราะกลิ่นมันจะชัดกว่า
ใส่น้ำแข็งไงมันก็จาง
ชอบกินเนี่ยแบบใส่น้ำแข็งชอบชานี้มากกว่า
ดอกที่เป็นสีเหลืองคือเหลืองจริงๆ
ขาวมันก็จะแบบ
แต่สีขาวจะจางกว่าแนะนำเลยละกันชาดอกขาวเนี่ยก็คือถ้าชงแบบเนี้ย
ต้องกินร้อน
กินร้อนๆไม่ต้องร้อนมากเดี๋ยวพอง
ๆก็อุ่นๆนะแบบว่า
อุ่นๆ
อากาศหนาว
กินแทนชาค่ะแต่ถ้ากินดับกระหายก็ได้ทั้งสองอย่างแหละแต่ว่าสีเหลืองกลิ่นค่อนข้างที่จะ
นี่เลย
ดีกว่า
ดีกว่าโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ได้ให้เรามารู้จักกับต้นเก๊กฮวยทั้งสีขาวและสีเหลืองขอบคุณสวนคุณย่ามากนะคะที่
ส่วนคุณย่าน้องข้าวปั้น
มาถ่ายรูปมาเก็บมาช่วยเขาเก็บมาโอ้โหได้เลยติดต่อ
เออ ก็มา ก็อุดหนุนน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
และสำหรับวันนี้รายการวัตถุดิบ
วัตถุดิบขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมพบกันใหม่วันศุกร์ 1 ทุ่มไม่ค่อยตรง
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดกระดิ่งกด subscribe
กดติดตามด้วย
พวกเราไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
แทนแทนเอออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างป๊อกมีกวาดมือละแทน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  เดี๋ยวนะเจ๊กุ๊กนั่นหุ่นยนต์หรือเปล่า แทนแทนแทน แทนแทน
มันเหนียวจริง
อุ้ยเหยียบต้นไม้เขาแล้ว
เลือกกว่า